เล็กเมื่อกี้ใครอะ
น่าจะมีด่านกาตา
ตัวแบบนี้มากเลยทุกคน
ตกใจเลยตอนนี้
ก็คือเขาบอกว่าเขาไปหาเห็ดมาพี่
วิวเนี่ยไม่รู้เหมือนกับว่ารู้สึกได้เองว่าไอ้บุญช่วยอะกำลังจะมีสิ่งที่ไม่ดีอะ
แหวนนะเนี่ยแหวน
เราจะคิดไปเองหรือเปล่า
โดนทุบตีเหรอ เปไหนเป
น้องชายบอกว่ามาถึงมันก็หนีไปเลยพวกโจรนะมันก็ น้องชายเอาคนรักมาช่วยด้วย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยครับผมอยู่กับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
ตอนนี้เราสองคนก็กำลังจะเดินทางไปที่เจ้าตัวประหลาดซึ่งทุกคนหลายคนก็ได้เห็นคลิปไปละตัวประหลาดกลับมา
แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ตัวประหลาดมีชื่อใหม่แล้ว
ใช่
ชื่อของเขาคือบุญช่วย
เจ้าบุญช่วย
ซึ่งเป็นชื่อที่ ถูกแต่งตั้งขึ้นมาที่มีความหมายนะก็คือ บุญมีบุญ ช่วยก็คือมีคนเข้าไปช่วยให้มันดีขึ้นบุญช่วย
ใช่ แล้วก็อย่างคือมันก็ได้คำว่าช่วยคือการไปช่วยคนลับแลด้วย
ใช่
ก็คือคำว่าบุญช่วยถือว่ามีประโยชน์มากๆกับเขาและมีความหมายมากๆกับเจ้าตัวประหลาดผมติดขออภัยทีนะครับผมติดเรียกคำว่าเจ้าตัวประหลาดเราเคยชินไงทุกคนผมจะขอพยายามเปลี่ยนเรื่อยๆ
ใช่
สักวันหนึ่งก็ต้องชินปากกับคำว่าบุญช่วยทุกคน
แล้วก็วันนี้ผมก็ไปเยี่ยมมันไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างหลังจากที่ ต้องบอกว่าเป็นความที่มันเก่งกล้าแล้วก็ได้ของเรียกว่ารางวัลตอบแทนในการที่กลับมาจาก การเป็นองครักษ์หรือเป็นทหารในเมืองลับแล
ใช่
กลับมาพักผ่อนมันบอกว่ากลับมานานเลยแต่ว่าแล้วแต่ว่าจะไปตอนไหนก็ได้เขาแค่บอกจะกับคนลับแลไปเดี๋ยวเราจะมารับมัน
ใช่ เพราะว่ามันก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีพอสมควรนะที่ไปอยู่เมืองลับแลทุกคนก็ชื่นชมปรับเปลี่ยนตัวเองไปเป็นนิสัยตัวเองทุกคนแล้วก็ต้นไม้ก็ดีใจที่ <coughs> บุญช่วยกลับมา
จะบอกว่าตอนนี้น้ำแรงมากทุกคนไม่รู้ตอนนี้มันเป็นไงบ้างนะ จุดที่มันอยู่อ่ะมันจะเอาตัวรอดยังไงได้หรือเปล่าเปที่ให้ไว้อ่ะมันจะเก็บไปเลี้ยงไม่รู้กลัวน้ำพัดไป
แต่เชื่อว่าเจ้าบุญช่วยเก่งเอาตัวรอดได้อยู่แล้วแล้วก็มีไหวพริบที่ดีกว่าเราคืออยู่ในป่าถ้าระหว่างเรากับบุญช่วยในป่าเราอาจจะตายก่อนบุญช่วยก็ได้บุญช่วยอยู่ได้นานกว่าถือว่าอึดกว่า
ใช่ มันรอดมาถึงทุกวันนี้เพราะว่ามันความฉลาดของมันแหละ
หลากแหลมแล้วก็เล่ห์เหลี่ยม
โอเคทุกคน เดินทางไปหาเจ้าบุญช่วยกันหรือเจ้าตัวประหลาดเดี๋ยวระหว่างทางก็ถ่ายไปด้วยแล้วให้ดูบรรยากาศเสียงน้ำไปด้วย
ใช่
ขอกำลังใจจากพี่ๆขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้พวกผมสองคน
ใช่ผมแล้วก็ดูคลิปก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ให้เราด้วยนะครับผม
พี่แฝด V2 ให้เราด้วยเพื่อเป็นการ support อีกหนึ่งช่องทางนะครับผม
ไปทุกคนจะพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันครับผมเดินทาง let's go โหจะบอกว่าอากาศดีมากครับทุกคน ก็คือ เหมือนฝนตกไปแล้วทำให้อากาศตอนเช้ามามันสดชื่นมัน ไม่ทำให้เราร้อนง่ายๆพี่มันแบบรู้สึกว่ามันเย็นสบายผ่อนคลายเลยนะ ไม่รู้ว่าเจ้าบุญช่วยเป็นไงบ้างเพราะเมื่อคืนฝนตก ผมว่าคงจะหาที่หลบน่าดูเลยคือเราก็มีแบบว่าชวนๆไปที่บ้านเรานะไปพักบ้านเราไหมช่วงนี้กลับมาแรกอาจจะปรับตัวไม่ทันหรือเปล่า อ๋อ
ไปแล้วครับ
ตกใจหมดใครวะทุกคนใครอะ
ไปแล้ว
เล็กเมื่อกี้ใครอะ
น่าจะมีการป้า
ตัวแบบนี้มากเลยทุกคน
ตกใจเลยตอนนี้
ก็คือเขาบอกว่าเขาไปหาเห็ดมาพี่ ซึ่งเส้นทางที่จะเดินผ่านพอดีพี่ผมต้องหยุดถ่ายเมื่อกี้เพราะว่าผมถ่ายได้แป๊บเดียวจริงๆนะผมกลัวว่าเขาจะเห็นเรา อัดวิดีโออย่างนี้แล้วเขาจะมีปัญหาหรือเปล่า อย่างที่บอกฮะ คนบางคนก็ไม่ชอบที่เราถ่ายอย่างนี้เลยก็ ถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าถ่ายไปเงี้ยเพื่อ ใครไปเจอเขาแล้วคิดอะไรไม่ดีทุกคนเขาจะเดือดร้อนเอา ซึ่งผมไม่อยากให้ใครต้องเดือดร้อนเพราะเราทุกคน อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
จับมั่วมึงเหรอจับป้าที
สวยจัง โอ้เยอะมากเป็นเห็ดเมา โอ้รู้สึกว่าอากาศมันสดชื่นมากรู้สึกว่ามันหายใจสบายท้องสบายปอดมากทุกคน เสียงน้ำดังมากน้ำมาขึ้นกว่าเดิมเยอะพี่ ทุกคนครับ พี่ไปดูหนัง ธี่หยดสองหรือยัง จะบอกว่า ผมเชื่อนะในหนังนั้นหลายๆเรื่องที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่ามัน ได้เค้าโครง แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงที่พี่เช่นการนอนห้างขัดห้างกลางคืนอ่ะมันทำให้เราคิดถึงจุดนี้ทุกคนนะ
แล้วก็ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ทำขึ้นมาแบบ
เหมือนอ้างอิงจากเรื่องจริงมา
อ้างอิงเรื่องจริงไม่ว่าดิณตอนนี้ก็ยังพอมีบางเรื่องอยู่
ใช่เช่นพวกสมิงเอ่ย
ปอบเอยสมิงเอยแล้วก็คือว่าอะไรผีหาผีเหี่ยวแล้วเนี่ย
ผีโป่งผีโป่งโป่งคงโป่งข้างผมมันมีจริงพี่อย่างที่บอกนะในป่า
ใช่
ถ้าใครไม่เคยสัมผัสหรือไม่เคยเจอประสบการณ์อย่างเราก็คงจะไม่เข้าใจแต่ คิดว่าพี่หลายคน FC หลายคนก็เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็คิดว่ามีจริงความเชื่อส่วนบุคคลนะอยากใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคนไม่ได้บังคับให้เชื่อทุกคนแต่ว่า ความเชื่อตรงนี้ไม่สามารถลบหลู่หรือไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะไม่มีนะ สิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่ามันจะไม่มีทุกคนอันนี้ผมพูดไปก่อนยืนยันในตรงนี้นะ ว้าว
ตรงนี้จะเป็นจุดที่โล่งนะจะเห็นด้านบนนั้นหมดเลยนะ
เหมือนตรงนี้มันเปิดโล่งเลยอะ
แรงมาก
เฮ้ยอยู่ฟ้าครึ้มเฉยเฮ้ย เมื่อกี้ยังโล่งๆสะอาดตาอยู่เลย
ใช่ ว่า แรงตั้งความไม่ดีอะ ตอนนี้รู้สึก
คิดไปเองหรือเปล่า
วิวเนี่ยไม่รู้เหมือนกับว่ารู้สึกได้เองว่าไอ้บุญช่วยอะกำลังต้องมีสิ่งที่ไม่ดีอะ
แหวนนะเนี่ยแหวน
ที่เราจะคิดไปเองหรือเปล่า ไป ตรงนั้นมันดังมากนะ
น้ำแรงเหรอ ต้องอะไรคิดมากไปเองหรือเปล่ากังวลหรือว่าโรคอะนะวิตกกังวลอะ <coughs> โอ้น้ำเยอะมากคนข้างล่างนะคุณดิ ทั้งเยอะทั้งขุ่นนะ โอ้ไหลเชี่ยวมาก
อะไรจะยากเดินทางก็
โอ้รกมาก รกมากทุกคน โอเคเดินทางกันต่อทุกคนถ้าถึงกับผมถ่ายพี่ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมโอ้ทุกคน ข้ามน้ำกันมาพี่กว่าขึ้นมาได้ทุกคนนี่ต้องปีนะ
น้ำมันแรงมากทุกคนเราพยายามเดินมาเพื่อจะไม่ถ่ายก่อนแล้วก็มาถ่ายพี่ดูตอนใกล้ถึงแล้ว
ดีไม่เปียกกันมากเท่าไหร่เปียกแค่เท้านิดหน่อย จะบอกว่าน้ำขึ้นแรงมากแรงกว่าทุกครั้งที่มาทุกคน
ดู
ดูข้างหน้าดิ
ยังไม่เจอตัวประหลาดแล้ว ยังไม่เจอเจ้าบุญช่วย
ไม่รู้ตอนนี้มันอยู่หรือเปล่าแต่ตอนนี้น้ำแรงน่ากลัวมากเลยอ่ะ มันจะอาศัยอะไรหรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า
ต้องพูดเสียงดังหน่อยเพราะว่า น้ำดังมาก
พูดดังๆเลยไม่เป็นไร โอ้กว่าข้ามมันมาได้พี่ต้องคอยเหยียบหินแล้วก็กลัวลื่นด้วยปัญหาคือกลัวลื่น น้ำมันจุดแต่ไม่ลึกก็จริงแต่ว่าถ้าเราเปียกก็ลำบากจะลำบากไง น้ำขุ่น ไม่อยากบาดเจ็บไม่อยากเจ็บตัวพี่เลยต้องระมัดระวังแล้วก็มันอาจจะช้าหน่อย โอ้
แต่เย็นนะ
เย็น
แต่น้ำมันตีมาเย็นมากเลย
อากาศเย็นมากเลยอะ
ผมว่าอยู่เหรอ
บอกไม่ถูกว่าอยู่หรือเปล่า
ผมถ่ายวิดีโอก่อนนะ
อากาศดีมากพี่ ไปกันยัง
ชอบมากพี่ผมจะชอบเก็บภาพแบบนี้มากเลย ไปโอ้ยเดินออกสวยมากใช่
เออ
ระวังสวยมาก
ได้มาที่สวยทุกคนดูดิ สวยจริง
ไป
น้ำหนวดจะขุ่นแต่ก็ไม่ขุ่นมากเนาะ มันจะมีความใสอยู่อะ
เย็นสดชื่นมาก
สวยมาก ระวังนะระวังนะระวังนะ
เฮ้ย
อะไร เอ้าทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นนะเล็ก
เจ๊ ทำไร เป็นไร
เป็นไรเป็นไร
ฮะ เดี๋ยวไปใกล้ไปใกล้
เป็นไรอ่ะ นั่นเจ้าตัวนี้ไม่เหรอไอ้เจ้าบุญช่วยไม่เหรอเจ้าตัวประหลาดตัวบุญช่วย
ไม่เป็นไร
ไอ้น้องชายผมอยู่ที่เนี่ยวะ
โดนชวนลงมาดักโดนไปเหรอ เหรอ
เอาดีๆ
โจรป่ามาปล้นมัน
เอาใช่เหรอ
มาเอาสมบัติไปแต่ว่าเอาไปได้หน่อยเดียว มันไอ้กิจมาเจอมาองค์ชายกิจมาเจอทัน มาเจอทันก็เลยช่วยเหลือไว้
บาดเจ็บเปล่า โดนทำร้ายร่างกายด้วย
ไประวังนะ ตั้งกล้องนั้นก็ได้อะคุยเจ้าตัว
ไปก่อนกูเอากล้องไปก่อนกูอันเนี้ย กูถอดรองเท้าก่อนเล็ก
มันตกใจอยู่พี่ น้ำแรงมากทุกคน เป็นไรมากเปล่า โดนทุบตีเหรอ เปไหนเป เอาไปหมดเลย ชิบหายแล้วยาย โดนปล้นเปไปด้วยพี่เปที่ผมกับยายให้ไว้ทุกคนนะ มันสู้ไม่ไหวมากี่คนวะ
ชิบหายแล้วโจรป่ามันกระจอกชิบหายเลยวะมันลุมไอ้ตัวประหลาดเฉยเลย
น้องชายบอกว่ามาถึงมันก็หนีไปเลยพวกโจรนะมันก็ น้องชายเอาคนรักมาช่วยด้วย ด้วย พี่ผู้ ใช่ไหมใช่ไหม คนมันช้ำในอ่ะเหมือนกับว่า ผมต้องหาเป็นพวกน้ำใบบัวบกให้กินนะทุกคนนะ กินไหม กินเอากลับไปกินดูมันใจก่อน โอ้ ขาไม่จะลอยช้ำไหมพี่ทุกตัวเลย รู้นะเว้ย โอ้น้ำไหลแบบสวยมากเลยแบบไม่เลย น้องชายผมปลอบใจนะเพราะว่าขวัญหายแล้วก็โดนทำร้ายร่างกายด้วยมันสู้แล้วทุกคนแต่มันสู้ไม่ไหวจริงแต่มันเอาสมบัติมาไม่หมด ได้บางอย่างแล้วก็น้องชายมาเจอทัน ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเวรกรรมมาตามทันเดี๋ยวต้องเจอตัวมันตอนนี้ตัวประหลาดปลอดภัยก็พอแล้วหรือว่าเจ้าบุญช่วยปลอดภัยก็พอแล้ว ได้ ทุกคน เดี๋ยวเหมือนแท่งเทียนนะ มันมีการมาทำพิธีอะไรบางอย่างที่นี่นะ ไม่รู้มันมาจากไหนนะทุกคน ได้เจอมีเทียนเปล่า เดี๋ยวจะให้น้องชายผมพาเจ้าบุญช่วยกลับไปเมืองลับแลอีกครั้ง รักษาตัวแล้วก็ของทุกอย่างไปด้วย เดี๋ยวน้องชายไปเจอก่อนมันนี่แย่มากพี่ หนักแน่ พี่ๆครับ เจ้าบุญช่วยมายังเศร้าเสียใจกับสิ่งที่โดนขโมยไปสมบัติที่มัน เก็บไว้มันโดนขโมยไปพี่ ซึ่ง ผมบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยว ผมกับยายจะช่วยกันตามหาโจรนั้นแล้วก็เอาสมบัติมาคืน แต่ตอนนี้น้องชายผมองค์ชายกิจจะพา เจ้าบุญช่วย กลับไป อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงกระตก
ขึ้นลงได้ไอ้พวกโจรป่า เนี่ย หรือเปล่า
พี่อย่าบอกว่าเป็นเส้นทางสำหรับพวกโจรป่าลงมาสบายๆเลย มันอาจจะแอบย่องมองข้างบนนะ ย่องมองแล้วก็ซุ่มดูเจ้าตัวประหลาด แล้วมันก็ถือจังหวะเผลอๆลงมาตามเถาวัลย์
น้ำแรงมากพี่ดู
ช่วย ช่วยไหม ช่วย เราก็ไปมาเจ้าเรื่องร้องเลยเหรอวะ เนี่ย ช่วย ไหม
ยายปลอบใจมันช่วยก่อนมันกลัวอยู่มันกลัว มันกำลังกลัวแล้วมันก็บอกว่ามันเสียใจที่สมบัติหายไป เดี๋ยวน้องชายผมจะพามันกลับเมืองลับแลกันทุกคนนะเพื่อความปลอดภัยนะทุกคนนะ
เดี๋ยวเล็ก ที่เราจะพาไปเมืองลับแลก่อน
โอเคต้องเป็นอย่างนั้นแหละ อันตราย
เดี๋ยวนะคนร้ายนะ เหรอ น้ำคน นี่คนเลยเหรอ ผมจะว่าไม่รู้อ่ะรู้ไหวไหมรู้ไหวเหรอ ไปท่าเรียนให้ด้วย ช่วยกันด้วย ช่วยกัน ช่วยไหม เดี๋ยว ช่วยกัน น้องน้อง ร้องไห้หนักมากเลย กลัวเปล่าร้องไห้
ทุกคนมันร้องไห้พี่มันร้องไห้แล้วมันเสียใจที่สมบัติมันหายไป
เราจะจับ
ว่ามันใช้เส้นทางข้างบนน่ะลงมาแน่เลย
ใช่เนี่ย ไม่ลงสบายเลยแล้วมามันเป็นเพื่อนมันหลับหรือเปล่า
เกต นะเผลอตอนตัวประหลาดเผลอมันลงมาข้างบนแน่เลยนะ
ใช่
มันสามารถลงได้ทุกคนมันสามารถไต่ลงมาได้ตามเถาวัลย์นะพี่นะ ตามรากไม้พี่ ไอพี่จะไหม
เนี่ย เอาต้องเข้า ช่วยมาเจ้าเลย เอาลองช่วยทำแต่ช่วยเขาไม่ถึงเราได้นะครับ ว่าจะซ่อนอยู่เลย มันซ่อนไม่อยู่จะไม่บอกใคร
สมบัติยังซ่อนไม่อยู่นะพี่นะมันจะไม่บอกใคร เอาได้ไม่เอาแค่นิดเดียวฉบับโจรป่า
ไป ของบางอย่างนั้นเลย
เกตเดี๋ยวจะพามันไอเนี้ยกลับก่อนใช่ป่ะ ไอบุญช่วยอ่ะ โอ้คุยพอ เกตจะพากลับก่อนใช่ป่ะ แล้วกลับไปไงกลับทางไหน ข้างล่างนี่เหรอ โอเคโอเค เดี๋ยวน้องชายจะพาเจ้าบุญช่วยกลับก่อนทุกคนนะ ระวังระวังนะเกต โอ้ยเห็ดอะไรทุกคนนะออกสวยมากพี่ดู อ่ะ ไปยังไง
เอาแล้ว
ว่าอ้าวไปแล้วเหรอ
แล้วทางนี้ไปทางนู้น
เอาคิดว่าจะลงไปข้างล่างนู้นตอนแรกอะ
กูเพียงมึงรู้
โอ้พี่ FC เอาเจอเลย
ผมก็ออกไปเลยแล้วคุณช่วยร้องไห้ที่หายอย่างเงี้ย
ไวมากแล้วร้องไห้หนักมากที่
เราไม่คิดว่าจะ
สมบัติหายไป
โดนรังแกอย่างเงี้ยก็มาโดนคนอื่นรังแกที่ไม่ใช่เรา เป็นคนอื่น
น้องสารเนาะ
เพิ่งกลับมาไม่กี่วันก็มีปัญหาซะแล้ว
เดี๋ยวน้องชายจะพามันไปรักษาภายในก่อนเพราะว่าภายในมันช้ำมากพี่ๆก็คือเจ้าบุญช่วยเนี่ยโดนโจรป่า ปล้นสมบัติไปบางส่วน เนี่ยนะ น้องสารนะ
แล้วเนี่ย มันมีพวกกลุ่มโจรที่แบบมันคิดชั่วอะไรกับคนมาก
เนี่ยมันลงมาตามเถาวัลย์พี่เนี่ยทางเนี้ยมันลงมาได้สบายๆเลยเห็นปะข้างบนอะ
แล้วบางคนก็มีเชือกส่วนตัวมาเงี้ยมันใช้เชือกโรยลงมาก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเถาวัลย์เยอะมากไปแล้ว
ใช่ เนี่ยช่องเนี้ยมึงเห็นปะเนี่ยลงง่ายๆเนี่ยช่องเนี้ย
สบายเลย
ไอ้กิจมาทันนะกิจมาไม่ทันนี่ตายนะตัวไม่ได้หรอ
แล้วแม่งมากันสี่คนเนี่ยเจ้าบุญช่วยสู้ไหวยังไงล่ะใช่ป่ะ
สี่คนไม่มีใครเอาลงหรอก
โอเค ก็เราช่วยอย่างเดียวเราก็มีแค่สองมือสองเท้า เอาไอเดีย
เดี๋ยว พวกเราตามหาด้วยในป่าระหว่างทางอาจจะเจอกลุ่มมัน มาเดินทางกลับก่อน